ช่างเบิร์ดนะครับสอนซ่อมเครื่องชงกาแฟ สำหรับเพื่อนๆที่เปิดร้านขายกาแฟสดอยู่นะครับปรึกษาสอบถามฟรีนะครับ ติดต่อมาตามช่องทางที่เพื่อนๆมีอยู่นะครับสามารถที่จะให้แบ่งปันความรู้นะครับในเรื่องของการซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเพราะว่ายุคนี้นะครับเป็นยุคของออนไลน์อยู่ที่ไหนก็สามารถที่จะติดต่อหรือว่าสอบถามเข้ามาได้นะครับ ปัญหาต่างๆของเครื่องชงกาแฟนะครับถ้าเกิดว่าปัญหามันไม่มากนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไข เองได้ในเบื้องต้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าปัญหามันเยอะนะครับก็ต้องให้ผู้ที่มีความรู้นะครับมีประสบการณ์ในเรื่องของการซ่อมเครื่องชงกาแฟจะดีกว่านะครับเพราะว่าอะไรครับราคาเครื่องชงกาแฟมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้มาก่อนในเรื่องของการที่จะซ่อมนะครับทำให้มันมันมีปัญหาได้นะครับเพราะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่รู้นะครับเราไม่เข้าใจว่า หลักการทำงานมันเป็นยังไงนะครับเครื่องชงกาแฟบางที มันจะทำให้ปัญหาเล็กๆนะครับกลายเป็นปัญหาใหญ่ได้เพราะนั้นถ้าเกิดว่า อยากจะมีความรู้หรือว่าอยากจะซ่อมเป็นนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับติดตามช่องของช่างเบิร์ดไว้นะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับมาสอนมาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับการซ่อมเครื่องชงกาแฟนะครับ มีอยู่แล้วนะครับเป็นคลิปวิดีโอตาม ช่องทางต่างๆโซเชียลต่างๆที่มีอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็น เพจนะครับหรือว่าตัวคลิปของสีแดงนะครับช่องทาง หรือว่าเป็นของ TikTok เองก็มีคลิปวิดีโอส่วนหนึ่งแล้วนะครับที่ทำไว้ ถ้าเกิดว่ามันมีนอกเหนือ ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับนอกเหนือจาก ของช่างที่ช่างเบิร์ดที่ทำไว้นะครับก็โทรมาปรึกษาหรือทักมาได้นะครับ ทักมาได้ตลอดเวลาแต่ว่าก็ เพื่อนก็ต้อง อธิบายหรือว่าบอกมานิดนึงก่อนว่าเครื่องของท่านประวัติเป็นยังไงบ้างนะครับ ใช้งานมากี่ปีแล้วเป็นเครื่องยี่ห้ออะไรนะครับเครื่องมือหนึ่งหรือมือสองซื้อต่อเขามากี่ปีแล้วนะครับแล้วก็เจ้าของเดิมเขามีประวัติหรือว่าซ่อมหรือว่าเปลี่ยนอะไรตัวไหนบ้างนะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการวิเคราะห์นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ให้ดู ก็จะมี ในแต่ละวันนะครับในแต่ละวันก็มีลูกค้าหรือว่า เครื่องเข้ามาให้ซ่อมหลากหลายนะครับตัวนี้เป็นเครื่อง Expo Bar นะครับที่กำลังทำอยู่นะครับอันนี้ Expo Bar ล้างเครื่องนะครับตัว Expo Bar ตัวนี้ล้างเครื่องล้างตะกันนี่ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าในคลิปนะครับก็จะถ่ายให้ดูไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับปัญหาต่างๆอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องมายาวเลยสองปีสามปีไม่เคยล้างหัวชงเลยนะครับก็จะมี คราบตะกันหรือว่าคราบกาแฟที่มันเกาะอยู่ตามหัวชงนะครับ หนานะครับ หนาแล้วก็มันทำให้กลิ่นและรสชาติกาแฟมันเพี้ยนมันมันไม่เหมือนเดิมนะครับ ตอนที่เราซื้อหรือว่าชงกาแฟใหม่ๆ ตอนที่เครื่องใหม่ๆนะครับกลิ่นและรสชาติมันจะคงที่มันจะได้กว่านะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า มันเพี้ยนนะครับ มันเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิมกลิ่นไม่หอม ไม่ชวนลูกค้านะครับ เข้าร้านก็ส่วนหนึ่งเราก็ต้องเช็คนะครับ เครื่องด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรครับเราใช้งานมานาน แล้วก็พวกคราบกาแฟที่มันเป็นน้ำน้ำนี่แหละครับสำคัญเลย มันไปเกาะนะครับ ไปเกาะ สะสมนะครับ พอหลายหลายวัน หลายหลายวันเป็นเดือนเป็นปีนะครับทำให้มันหนานะครับ หนาเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับว่ามัน มันเกาะอยู่ยังไงนะครับ แล้วมันทำให้กลิ่นและรสชาติมันเพี้ยนไปเปลี่ยนไปได้จริงหรือนะครับ นี่สำคัญเลยนะครับ พวกคลิปวิดีโอส่วนใหญ่ ที่เป็นคราบตะกันเป็นคราบกาแฟนะครับ ก็จะเป็นส่วนของช่างนะครับ ที่ได้เห็นที่ได้รู้ คนนอกคนอื่นก็จะมีโอกาสได้รู้น้อยมากนะครับ แต่ว่า ช่างเบิร์ตมาทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่า บางทีนะครับ ลูกค้าเข้าร้านอยู่ เยอะๆนะครับ เข้าเยอะมากในช่วงแรกแต่อยู่ๆก็ค่อยๆหายไปนะครับ นั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็ได้นะครับ ที่กลิ่นและรสชาติกาแฟของเรามันเพี้ยนมันเปลี่ยนไป แต่ลูกค้าก็ไม่ไม่ไม่บอกเราไม่กระซิบบอกเรานะครับ เราก็ต้องคอยสังเกตนะครับว่าเออกลิ่นและรสชาติ กาแฟมันยังคงเดิมหรือไม่นะครับ หรือว่ามันเพี้ยนมันเปลี่ยนไปนะครับ ต้องคอยชิมนะครับ หรือไม่ ก็ ต้องให้ลูกน้องหรือคนที่ใช้เครื่องนะครับชงให้เจ้าของชิมดูบ้างว่ารสชาติมัน จากเดิมนะครับ รสชาติมันเออโอ้โหกลิ่น โชยมาเลยนะครับ ตอนชงต้องอัดกาแฟใหม่ๆ หอมตามลมมาเลยนะครับกลิ่นเนี่ยพอหลังๆปรากฏว่า กลิ่น รสชาติกาแฟมันไม่หอมไม่ไม่ไม่เตะปากนะครับ เหมือนเดิม อันนี้ก็ ตั้งข้อสังเกตได้นะครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากเครื่องชงด้วยนะครับ แล้วก็มาจาก พวกเมล็ดกาแฟหรือว่า กระบวนการหรือว่าขั้นตอนต่างๆในการชงก็มีส่วนด้วยนะครับ แต่ในส่วนของเครื่องชงกาแฟก็เอามาให้ดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ มันเป็นยังไง ก็ ช่างเบิร์ดนะครับ ก็รับซ่อมเกี่ยวกับเครื่องชงกาแฟ แล้วก็ให้ความรู้นะครับ ให้คำแนะนำหรือว่าแบ่งปันความรู้สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะมีความรู้โดยเฉพาะ เพื่อนๆที่เปิดร้านขายกาแฟสดอยู่นะครับ ส่วนหนึ่งก็ต้องมีความรู้นะครับ ในเรื่องของเครื่องชงกาแฟ เพราะอะไรครับ เพราะ เพราะเพราะบางทีนะครับร้านกาแฟอยู่นอกๆนะครับนอกอำเภอนอกต่างจังหวัดการที่จะหาช่างก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับแล้วก็หาช่างแล้ว การซ่อมนะครับหรือว่าการสั่งอะไหล่บางทีมันอาจจะช้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราพอที่จะมีความรู้มีพื้นฐานอยู่บ้างในในเรื่องของช่างด้วยนะครับก็ยิ่งดีนะครับ ก็มาให้ดูกันนะครับ มาให้ดูปัญหาแล้วก็ เครื่องชงกาแฟนะครับว่ามันเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ เอ๊ะกลับด้านยังไง ครับ อันนี้เครื่องชงกาแฟนะครับเป็นยี่ห้อ Expo Bar ที่กำลังซ่อมอยู่นะครับให้ดู เครื่อง Expo Bar Office Control นะครับเครื่องนี้ รุ่นนี้ใช้งานดีนะครับ Expo Bar Office Control แต่ว่าปัญหามันก็จะมีบ้างนะครับ ในการใช้งานยาวๆนานๆนะครับ น้ำไม่ออกน้ำไหลน้อยก็จะมีตามมาเช่นเดียวกันนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เรามีพื้นฐานมีความรู้ในเรื่องของช่างอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกลัว เราก็สามารถที่จะแก้ไขหรือซ่อมเองได้ในเบื้องต้นนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราที่จะ ต้องการเครื่องชงกาแฟนะครับสักเครื่องหนึ่งมาชงกินเอง นะครับหรือว่าจะชงขายนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นร้านเล็กๆก่อนนะครับเริ่มต้นจากร้านเล็กๆหัดชงพวกเมนูต่างๆนะครับอาจจะเรียน เรียนชงนะครับหรือว่าดูตามช่องทางคลิปวิดีโอต่างๆนะครับมาเรียนรู้ก็แนะนำเป็นเครื่องเล็กๆก่อนนะครับ เครื่องเล็กๆเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าการซื้อเครื่องในแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้ ทุนเยอะนะครับต้องใช้ทุนเยอะแต่ทีนี้ถ้าเกิดเริ่มต้น เราใช้เครื่องน้อยๆก่อนนะครับขนาดเล็กก่อนเพื่อที่จะมาหัดชงหัด ผสมปรุงเมนูต่างๆนะครับแต่เมื่อเราเก่งเราชำนาญขึ้นแล้วก็สามารถที่จะ อัพขึ้นมาเป็นอีกเกรดหนึ่งนะครับที่เป็นขนาดกลางหรือขนาดสองหัวชงก็ได้นะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามีความรู้แล้วนะครับทีนี้การที่จะดูแลบำรุงรักษาเครื่องมันก็ง่ายนะครับง่าย ก็สอบถามหรือว่าปรึกษาเข้ามาได้นะครับผ่านทุกช่องทางที่ช่างเบิร์ดมีอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับส่วนใหญ่ ใช้เครื่องมานะครับ มายาวนานมากนะครับเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าอาจจะต้อง ล้างเครื่องบ้างนะครับปีครึ่งสองปีนะครับถึงเวลาก็ต้องมาล้างตะกันนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ตะกันก็จะสะสมนะครับใช้เวลาพอสมควรใน ที่จะเห็นเป็นก้อนๆนะครับบางที บางครั้งนะครับเพื่อนๆเห็นใน ช่องทางโซเชียลต่างๆนะครับว่าล้างเครื่องกาแฟครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีตะกันหรือว่า พวกหินปูนต่างๆที่มันเกาะอยู่หนานั่นเลยครับก็